ท่านผู้ชมคะสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ของเราให้ความสำคัญอย่างยิ่งนะคะในเรื่องของคนที่หายไปเรามีการตั้งศูนย์คนหายไทย PBS ขึ้นมาเพื่อที่จะรับแจ้งข้อมูลต่างๆนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะมีข้อมูลคนหายนะคะก็คือกรณีของน้องแพทนะคะชื่อจริงก็คือนางสาวธนาภรณ์สุขเกษมอายุ 17 ปีค่ะซึ่งน้องเขาพิการทางการได้ยินนะคะต้องใส่เครื่องช่วยฟังด้วยนะคะหายตัวไปเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนที่ผ่านมาที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะวันที่เกิดเหตุนะคะท่านผู้ชมคะน้องแพทเนี่ยมาเป็นเพื่อนคุณแม่มาหาหมอนะคะซึ่งทางคุณแม่เองก็สอบถามเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบริเวณประตูหน้าโรงพยาบาลรามาธิบดีก็บอกว่าไม่ได้เห็นน้องแพทเลยนะพ่อค้าแม่ขายที่อยู่ข้างโรงพยาบาลวินจักรยานยนต์รับจ้างก็ไม่เห็นเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของกรณีน้องแพทนะคะคราวนี้อีกคนหนึ่งนะคะที่หายตัวไปก็คือคุณชิดทองผิวนะคะท่านผู้ชมคะคุณชิดทองผิวอายุ 57 ปีแล้วค่ะสูงประมาณ 170 เซนติเมตรนะคะซึ่งน้ำหนักก็คือ 70 กิโลกรัมผิวดำแดงนะคะมีโรคประจำตัวก็คือเป็นโรคประสาทนะคะต้องทานยาควบคุมอาการเป็นประจำหายไปเมื่อวันที่ 18 เมษายนเวลาประมาณ 17 นาฬิกาก่อนหายตัวไปนะคะไปงานศพเพื่อนที่วัดพระศรีมหาธาตุจากนั้นก็ติดต่อไม่ได้ค่ะการแต่งกายนะคะใส่เสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงขายาวสีดำรองเท้าหนังสีดำเบื้องต้นก็แจ้งความไว้แล้วที่สภ.นนทบุรีจากข้อมูลของทั้งสองท่านนะคะวันนี้ญาติของทั้งสองท่านก็ได้เดินทางมาร้องทุกข์อยู่ในรายการกับเราด้วยซ้ายมือดิฉันท่านแรกนะคะก็คือคุณแม่พรจันทร์สุขเกษมคุณแม่น้องแพทค่ะ ท่านที่สองคุณพิมพรทองผิวเป็นน้องสาวของคุณชิดนะคะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะค่ะถามในส่วนของคุณแม่พรจันทร์ก่อนเลยนะคะว่าน้องแพทเนี่ยนะเขา เคยมาโรงพยาบาลรามาธิบดีมาก่อนไหม
เคยมาค่ะ
เคยมากับคุณแม่
เคยมากับคุณแม่ค่ะ
ค่ะคิดว่าเขาจะจำเส้นทางการกลับบ้านได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะเพราะว่าทุกทีนี่มาก็มาขับรถจะมาเองค่ะ
อ๋อไม่ได้ขึ้นรถสาธารณะด้วย
ไม่ได้ขึ้นรถสาธารณะแต่วันนั้นเผอิญขึ้นรถสาธารณะมาเพราะว่าคุณแม่ขับรถไม่ไหว
ค่ะ
แล้วก็มาลงที่เสาวรีชัยแล้วก็นั่งแท็กซี่มาต่อที่รามาค่ะ
ค่ะซึ่งตัวของน้องแพทเองเนี่ยเขาจะไม่ได้ยินถูกไหมคะ
ไม่ได้ยินค่ะ
แล้วก็พูดไม่ได้ด้วย
พูดได้แต่ไม่ชัดค่ะ
พูดได้แต่ไม่ชัด
ค่ะ
นะคะน้องเขาจดจำเบอร์โทรศัพท์หรือว่าที่อยู่บ้านของเราได้ไหมบ้านเลขที่อย่างเงี้ยได้ไหมคะ
บ้านเลขที่พอได้แต่ว่าจดจำเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อน้องเขาเขียนหนังสือออกไหมคะ
เขียนหนังสือได้ค่ะ
เขียนหนังสือได้นะคะที่ผ่านมาเนี่ยน้องแพทเขาเคยหายไปบ้างไหมคะคุณแม่
ยังไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนะคะก่อนที่น้องจะหายไปเนี่ย
ค่ะ
มีสิ่งผิดปกติอะไรบ้างไหม เช่นมีคุยโทรศัพท์กับใครนานๆไหมหรือว่ามีบ่นไหมว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไร หรือว่า มีคนแปลกหน้ามาหาทำนองนี้มีการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตอะไรบ้างไหมคะ
สื่อสารทางอินเทอร์เน็ตพอมีบ้างค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากที่เขาหายตัวไปแม่ก็แฮ็กเข้าไปดูใน Facebook เขาก็ไม่ได้ออนไลน์อีกเลยค่ะ
เหรอคะแล้วกับเพื่อนสนิทเขาคุณแม่พอรู้จักบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะตามหาที่โรงเรียนก็แล้วตามหาตามบ้านเพื่อนก็แล้วค่ะ
แสดงว่าเขาไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนเลย
ไม่ได้ต่อกับใครเลยค่ะ
แต่ไม่เคยหายตัวไปอย่างนี้
ไม่เคยหายตัวไป
วันที่หายไปมีเงินมีทรัพย์สินมีค่าติดตัวไหมคะ
ไม่มีอะไรติดตัวไปเลยค่ะ
ไม่มีอะไรติดตัวไปเลย
ค่ะ
นะคะก็หายตัวไปตั้งแต่วันที่ 9 มิถุนายน
9 มิถุนายนค่ะ
นะคะจนถึงวันนี้ก็เกือบ10 วันได้แล้วนะคะคุณแม่เอาละคราวนี้ในกรณีของคุณพิมพรนะพี่ชายคุณชิดนี้ถ้าเกิดมีใครถามว่า
ค่ะ
ลุงชื่ออะไรนามสกุลอะไรตอบได้ไหมคะ
ตอนที่เขาไม่เป็นอะไรเขาตอบได้ค่ะ แต่ถ้าเขาเบลอเขาจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
แต่ว่าอาการเบลอนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อ
เขาไม่ทานยาค่ะ
โอ้โหแล้วตอนออกไปมียาไหมคะ
ไม่มีค่ะ เขาไม่ค่อยชอบทานยาชอบซ่อน
งั้นแสดงว่าโอกาสที่จะเบลอหรือจำชื่อตัวเองไม่ได้ก็มีโอกาสสูงเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาเคยหายตัวไปบ้างไหมลุงชิด
เคยหายครั้งหนึ่งค่ะ
แล้วตอนนั้นหายไปที่ไหนไปเจอกันได้ยังไงไปตามคืนกลับมาได้ไงฮะ
เขา กลับมาเองค่ะ เขานั่งแท็กซี่กลับมาหายไป15 วัน
อ้าวแล้วก็ยังจำทางกลับบ้านได้เหรอ
ค่ะ เขาบอกพระนำทางมา
พระนำทางมา
ค่ะ
นี่คือในความรู้สึกในใจเขาที่บอกนะฮะ
ค่ะค่ะเขาบอกมา
แล้วก็มีเงินติดตัวมีโทรศัพท์มือถืออะไรไปบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มี
จ้ะ
มีบัตรประชาชนเอกสารสำคัญอะไรในตัวไปบ้างไหม
ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อนี่ถ้าเกิดใครพบเจอตัวเขานี่ถ้าเขาไม่สามารถบอกว่าตัวเองชื่ออะไรเนี่ยก็ยากเลยที่จะรู้ชื่อเพราะเอกสารบัตรประชาชนอะไรไม่มีพกติดตัวไปสักใบ
ค่ะ จ้ะ
อ๋อแล้วของน้องแพทมีพกบัตรประจำตัวไม่มีทั้งคู่เลย
ไม่มีค่ะ ไม่มีทั้งคู่เลยค่ะ
นะคะแต่ว่าทั้งคุณแม่แล้วก็น้องสาวคุณลุงชุดนี้แจ้งความไว้หมดแล้ว
แจ้งความไว้ที่สน.
แจ้งแล้วค่ะ
พญาไทค่ะ
นี่ก็คือในพื้นที่นะโรงพยาบาลรามาขึ้นกับสน.พญาไทอันนี้ก็ขึ้นกับเมืองนนท์
จ้ะ
นะคะวัดพระศรีมหาธาตุกรุงเทพนี้ด้วยใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวต้องแจ้งบางเขนด้วยนะเอาไปแจ้งที่สน.บางเขนแล้วด้วยใช่ไหมคะ
แจ้งแล้วค่ะ แจ้งแล้วค่ะ
ทั้งสองพื้นที่นะคะตอนนี้ในสิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดนะฮะคุณแม่พรจันทร์ห่วงอะไรมากที่สุดคุณแม่
ห่วงจะถูกล่อลวงไปทำเรื่องในทางที่ไม่ดีอะค่ะเพราะน้องเขาไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วก็ไม่ทันคนนะคะ
แล้วน้องเขาถ้าเกิดมีคนแปลกหน้ามาพูดคุยนี่เขาจะคุยด้วยไหม
คุยด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
เขาค่อนข้างเชื่อคนง่ายอะค่ะ
ค่อนข้างเชื่อคนง่ายด้วย
ค่ะหัวอ่อนเชื่อคนง่าย
ค่ะแต่ที่ถามวินมอเตอร์ไซค์ถามแม่ค้าถามรปภ.ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ
ไม่มีใครเห็นเลยค่ะ
โอ้เราได้ฝากที่โรงพยาบาลรามาประชาสัมพันธ์ให้ด้วยไหมคะ
ฝากไว้ด้วยค่ะ
ฝากไว้
วันนั้นแค่ประชาสัมพันธ์ค่ะ
อ๋อแต่ยังไม่มี
ยังไม่มีค่ะ
ใครติดต่อมาเลยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วของคุณพี่พิมพรตั้งแต่วันที่คุณลุงชิดหายไปนี่มีใครติดต่อส่งข่าวบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ
เราไปตามหาแถวไหนแล้วบ้างคะ
ตามหาทุกที่เลยค่ะตรงละแวกนี้ค่ะ ตามไปโรงพยาบาลธรรมศาสตร์โรงพยาบาลภูมิพล
อืม อ๋อ
แล้วก็ไป วัดพระศรีแล้วก็วัดหลักสี่ไปเยอะมากเลยค่ะทุก
อืม เขาชอบไปตามวัดเหรอ
ก็กลัวว่าเขาจะเดินไปเรื่อยๆค่ะ
อืมค่ะเราก็ไปตามหาหลายที่แล้วถึงขั้นทำใบปลิวติดรูปติดชื่อ
จ้ะ ทำค่ะ จะเป็นพันใบแล้วค่ะ
จะเป็นพันใบแล้วนะคะอย่างที่มาด้วยกันวันนี้มีใครมาบ้างพี่ชายพี่สาวกัน
พี่สาวแล้วก็ญาติค่ะ
พี่สาวและญาตินะฮะถามในส่วนของทางพี่สาวใช่ไหมคะที่ถือไมโครโฟนอยู่ตอนนี้เป็นห่วงคุณลุงชิดยังไงบ้างอะ
จ้ะ
เป็นอยากให้เขากลับบ้าน
อืม
เขา
กลัวอันตรายใช่ไหม
จ้ะ
อืมคือส่วนมากญาติพี่น้องก็จะกลัวว่าเดี๋ยวจะรถเฉี่ยวรถชนหรือเปล่า
จ้ะ
ไม่แล้วเขาไม่มีตังค์ไปด้วย
เขาไม่มีตังค์
ไม่รู้จะไป
แล้วเขาไม่มีใครด้วย พ่อแม่ตายหมดแล้ว
อืม ค่ะไม่รู้จะไปอยู่ไปกินไปนอนที่ไหนยังไงจะอดไหมก็ไม่รู้ใช่ไหม
ใช่
นี่คือเราก็เอาใจเขาไปใส่ใจของตัวคุณลุงชิดอะนะว่าเงินก็ไม่มีใช่ไหมคะแล้วก็ไม่ค่อยได้ระมัดระวังตัวจะถูกรถเฉี่ยวจะถูกคน
และเขาไม่ค่อยพูด
ว่าไหม
เขาไม่ค่อยพูดด้วย
ฉะนั้นการจะขอความช่วยเหลือจากใครขอกินข้าวขอที่พักก็อาจจะไม่กล้าขอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
หนูเคยไปตามเขาตรงที่ว่าทั้งกลางวันกลางคืนไปที่ตามสะพานลอยอ่ะขึ้นไปดูตามสะพานลอยทุกสะพานลอยก็ไม่เจอ
อืม อืมอืม
แล้วก็ตอนที่เขากลางคืนไม่ได้ตามที่เขาให้หยุดอะไรที่ว่าเคอร์ฟิวอ่ะหนูก็เลยไม่ได้ตามแล้วช่วงนี้หนูไม่สบายบ่อยอ่ะหมอเขานัดให้ไปโรงพยาบาลอ่ะ
อ่าอ่า อืม
หนูก็ ไม่ค่อยแข็งแรงอยากเจอเขาอ่ะ
ไม่สบายทั้งกายไม่สบายทั้งใจเลยเนาะ ค่ะเพราะว่ายังไงก็เป็นพี่น้องกันก็เป็นห่วงกันนะ ยังไงก็อยากให้มาอยู่ใกล้ๆเราเราจะได้ดูแลกันได้นะไปอยู่ไกลเกิดอะไรขึ้นก็เดี๋ยวจะช่วยกันไม่ทัน
ไหนก็ไม่รู้
อืมค่ะค่ะเอาละแล้วในส่วนของคุณแม่พรจันทร์นี่มีลูกกี่คนคะแม่
มีลูก4 คนค่ะ
มีลูกสี่คนน้องแพทนี่เป็นคนที่
คนโตค่ะคนหนึ่งคนแรก
คนโตด้วยนะแต่ไม่เคยหายไปก่อนเลย
ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่พยายามติดตามหายังไงบ้างคะ
คุณแม่ก็พยายามติดหาทางสื่อ
อืม
แล้วก็มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็หลายๆด้านค่ะ
ค่ะ ผ่านทางเว็บด้วยไหมคะคุณแม่
แล้วก็ผ่านทางเว็บไซต์ด้วยค่ะแล้วก็
อ๋อ
แชร์ออนไลน์ด้วยค่ะ
ค่ะ
แชร์เฟซด้วย
อ้าว ก็พยายามหลายๆทางนะคะ
พยายามหลายๆทาง
อยากจะฝากบอกท่านผู้ชมทางบ้านให้ช่วยตามหาลูกสาวเรายังไงบ้างแม่
อยากจะบอกว่าถ้าเกิดใครพบเห็นก็ช่วยแจ้งกับคุณแม่ด้วยค่ะตอนนี้คุณแม่เป็นห่วงมากเพราะว่าน้องเขาพูดไม่ได้ เขาก็ค่อนข้างหัวอ่อนเชื่อคนง่ายกลัวจะโดนชักชวนไปทำในสิ่งที่ไม่ดีอะค่ะ
ค่ะก็ฝากท่านผู้ชมถ้าใครพบเจอไม่ว่าจะเป็นน้องแพทธนาพรหรือว่าคุณลุงชิดนะคะขอให้ชวนพูดชวนคุยรั้งตัวไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้ไปไหนนะแล้วรีบโทรบอกตำรวจหรือโทรมาสถานีประชาชนก็ได้นะทางรายการจะได้ติดต่อตำรวจติดต่อญาติพี่น้องให้ไปรับตัวไปดูตัวโดยด่วนเลยนะท่านผู้ชมหรือว่าถ้าเกิดเห็นขึ้นรถไปสีทะเบียนยี่ห้ออะไรจดมาหน่อยนะไปกับใครผู้ชายผู้หญิงนะคะเราจะได้เป็นเบาะแสได้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวถ้าเกิดทางรายการทราบความคืบหน้าเราจะรีบติดต่อกลับไปหาทั้งสองท่านเลยนะช่วยกันนะขอบคุณค่ะ